กูไม่เป็น ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นโกโจ กูไม่เป็นยกมือขึ้นหยุดอย่าขยับ อย่านะอย่านะ เก็บไงไม่รู้นะกูมีปืนนะอย่าเล่นนะโอ้ยเฮียอะไรวะนั่นน่ะโอ้ what the fuck กูเห็นอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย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 มาครับรถทัวร์นะครับนครชัยแอร์มาครับมาเร็วครับรีบซ่อมเลยครับพวกเรามีหน้าที่ที่จะเดินทางไป สุวรรณภูมิ แล้วครับซ่อมรถ <laughs> ไปซ่อมรถ ซ่อมดี รถไข่วะเนี่ยแม่งเท่ว่ะ น้องครับเราไปกันสองคันนะไอ้คันนี้เอาไว้สำรองคันนั้น ครอบครัว <laughs> ทำไมไปไม่ได้อ่ะ อืมกูซีดเลยเฮ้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 ยทุกคน what the hell what the เฮ้ย พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปเลยอืม ไปเลยครับไปเลยครับสวยครับสวยครับ สวยครับสวยครับ ตรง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 ยาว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 ๆเฮ้ยต้นไม้ล้มเชี่ยเฮ้ยปรากฏการณ์อะไรวะเนี่ยต้นไม้ล้มข้างหน้าใครก็ได้ไปยกที เอ้า เอาแม่งหายไปไหนวะนี่ไปดีเฮ้ยวันนี้ไปถึงไหมรถมันเป็นไรอ่ะ ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ไม่ <laughs> อ้าวไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูไม่ได้ออก กูไม่ได้ออกเฮ้ยไปเอารถคันนั้นไปเอารถคันนั้นไปเอารถคันนั้น ไอ้ ไอ้เฉยไอ้สุคุนะมันจะ ไอ้มันจะใช้ท่าฟันกูมันจะใช้ท่าผ่าคิดแค้นกู อย่า ดูข้างหลังมึงอะดูข้างหลังมึงอะ ไอ้เหี้ยรถตู้ วี ไอ พี เอ้ยเอ้ยจะตายจะตายแล้ว อันนี้ปะ กูผิดอะไร กูผิดอะไร ไอ้เหี้ย ไปไหน อือไปไหน อ้าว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  Oh, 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 fuck, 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 fuck. No, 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 no. Oh, oh, oh. เชี่ยเบียร์อะไรกูตีมันไว้เบียร์อะไรกูตีไว้กูเนี่ยจะเป็นคนฆ่าสุกุนะไอ้สัสเอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ้าว ส่งของดันตู้ ยา ดันตู้ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับสุกุนะมันมันตีมึง อย่าเปิดไอ้โกโจมึงอย่าเปิดมึงอย่าเปิดปิดปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ ทุกคนซ่อมรถ ทุกคนซ่อมรถ ทุกคนซ่อมรถทุกคน เฮ้ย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 โกโจตายโกโจ ไอ้ไอ้ขี่ไปขี่ไปขี่ไปเลยขี่ไปเลยขี่ไปเลย ขี่ไปเลยขี่ไปเลยขี่ไปเลยอะไรวะ ดีมากขอบคุณมากมาก ขอบคุณมากมากโอ้ย โอ้ย รอพี่ด้วยรอพี่ด้วยมันขี่ไปเลยไอ้เหี้ยรอพี่ด้วย ไอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไปเลยไปเลย ไป let's go กูได้ละของที่ไปตีสุคุนะ พี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว ของที่ไปตีสุคุนะอุ้ย ชิบหายแล้ว ทำไร ทำไร เฮ้ยแล้วมันยังไงเฮ้ย สุคุนะแกตามมาตรงนี้แหละสุคุนะ เอ้า เก็บไม่ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันทำอะไรวะ เฮ้ยตามไงวะตีกูไม่ได้ตีกูไม่ได้มันตีกูไม่ได้มัน มันตีกูไม่ได้ ตีกูไม่ได้ไว้ไว้ไว้ตีกูไม่ได้ไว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 ้ตีกูไม่ได้ไว้